ครับสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใกล้วอนครับในวันนี้นะครับผมอาจารย์นายแพทย์สุรพงษ์เลิศธรรมเกียรตินะครับหรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์โอนะครับวันนี้ผมพาผู้เชี่ยวชาญมาด้วยครับก็คืออาจารย์นายแพทย์สุภโชคเกิดลาภนะครับหรือว่าอาจารย์หนึ่งของเรานั่นเองครับ ครับสำหรับ topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับก็คือการตรวจ HIV นะครับแล้วก็วิธีการแจ้งผลกับคนไข้ครับอาจารย์หนึ่งครับเรามีหลักการกว้างๆนะครับในการตรวจ HIV ในคนไข้เรายังไงบ้างนะครับ
ครับจากคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับให้หลักการจำง่ายๆนะครับเป็นตัวย่อ 5C นะครับประกอบไปด้วย 1 นะครับ consent นะครับ
2ครับ counseling ครับ
3 confidential ครับ
4ครับ correct test result ครับ
5 connection to care ครับ
ครับเรามาดูแต่ละตัวกันว่ามีคำอธิบายยังไงบ้างนะครับอันที่1 consent ครับ
ครับ consent ก็คือเราจะเจาะเลือดจะทำเลยไม่ได้นะครับเราจะไปสั่งออเดอร์เลยไม่ได้เราก็จะต้องขออนุญาตก่อนเสมอครับ
อยู่ดีๆคุณหมอคนนึงจะไปสั่งตรวจเลือดคนไข้ขอตรวจ HIV หน่อยนะครับโดยที่ไม่ได้บอกคนไข้นี้ทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลยครับอันนี้ผิดครับ
อันที่2ครับ counseling ครับ
แน่นอนครับก่อนที่จะขออนุญาตเราก็ต้องให้คำปรึกษาก่อนว่าการตรวจมันคืออะไรทำไปทำไมแล้วมีข้อหลักการเป็นอย่างไรผลออกมาแล้วต้องทำอย่างไรนี่เราก็ต้องให้ข้อมูลครับ
ข้อที่3ครับ confidentiality ครับ
แน่นอนครับเรื่อง HIV นี่ถือว่ามันก็เป็นเรื่องค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับงั้นเวลาที่เราจะทำอะไรทุกหมดเนี่ยเราต้องอยู่ภายใต้ว่ารักษาความลับผู้ป่วยมีความปกปิดมิดชิดนะครับ
เหมือนข้อมูลเราจะต้องอยู่กับผู้ป่วยแล้วก็อยู่กับคุณหมอที่ให้กับการรักษาเท่านั้นนะครับญาติไม่เกี่ยวข้องนะครับหรือว่าคุณหมอท่านอื่นๆที่ไม่ได้รักษาไม่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน
ถูกต้องเลยครับ
อยู่เฉพาะแค่2คนเท่านั้นนะครับอันที่3ครับอันที่4แล้วนะครับอันที่4ครับ correct test result ครับ
แน่นอนครับเนื่องจากเมื่อผลเลือดออกมาเราก็จะต้องรู้หลักการในการแปลผลว่าผลบวกเป็นอย่างไรผลลบเป็นอย่างไรและรวมไปถึงผลที่สรุปไม่ได้นะครับหรือภาษาอังกฤษเรียก inconclusive เราก็จะได้ไปเรียนรู้
สุดท้ายครับ connection to care ครับ
อันนี้สำคัญมากครับอาจารย์โอถ้าสมมุติผู้ป่วยมีผลเลือดยืนยันว่าเป็นผลบวกเราจะทำไงให้เขาเนี่ยเข้ามาสู่การรักษานะครับ
ครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับลองจำหลักการทั้ง 5C ไว้นะครับเวลาเราตรวจ HIV ในคนไข้ทุกๆคนนะครับเราก็จะใช้หลักการนี้ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับในการให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคนไข้นะครับก่อนที่เราจะตรวจเลือดคนไข้ได้ครับหรือเรียกว่า pre-test counseling ครับ
ครับผมอันนี้หลักสำคัญเนี่ยนะครับใจวางกว้างๆสิ่งเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วอันดับแรกคือต้องเตรียมเรื่องห้องเลยนะครับห้องสำหรับการให้คำปรึกษาหรือ counseling เนี่ยต้องเป็นที่ที่ปกปิดมิดชิดนะครับไม่ได้มีคนพลุกพล่านไม่ใช่ว่าโอ้มีเสียง ไม่ว่าเหมือนตลาดนี้ไม่ได้นะครับต้องรักษาความลับผู้ป่วยนะครับจริงๆนี่ก็คือมีแค่เรากับผู้ป่วยอาจารย์โอบอกแล้วญาติไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับ อันที่2นะครับโดยปกติเราก็จะถามคนไข้ถามตรงๆเลยครับว่าที่วันนี้มาตัดสินใจมาตรวจเลือดเนี่ยเพราะอะไร
ตามจริงอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่า โดยปกติที่เห็นกันก็คือมีได้หลายๆอย่างอย่างเช่นเอ๊ะคนไข้มาขอตรวจหรือว่าตามจริงคือมันอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างมาก่อนที่ทำให้มันมีผลเรื่องของแอนติบอดีต่อ HIV ออกมาแล้วผลมัน positive อะไรเงี้ยครับปกติอาจารย์หนึ่งเจอแบบไหนมากกว่ากันล่ะครับ
เราเจอได้หลายแบบเลยนะครับมีตั้งแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยคุณหมออย่างเช่นจะทำผ่าตัดนะครับแล้วก็มีการขอตรวจเลือดก่อนผ่าตัดบางครั้งมีการตรวจเลือดตรวจ HIV แล้วก็ผลเป็นบวกขึ้นมาเขาทำการส่งปรึกษาต่อแต่คุณหมอเขาก็ทำ เรื่องของการทำ counseling ไปก่อนหน้าที่จะเจอผมนะครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือคนไข้หลายคนจะรู้ว่าไปมีพฤติกรรมเสี่ยงมานะครับ
หมายถึงว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV อย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องครับ
ครับ
เช่นบางคนอาจจะมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยไม่ได้ป้องกันไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยเป็นต้น พอเขารู้แล้วเขาก็จะ อยากมาตรวจนะครับเพราะเขาก็กังวล
ครับแล้วปกติ เนื้อหาที่อาจารย์หนึ่งครับคุยกับคนไข้เวลาเรากำลังจะคุยเพื่อขอตรวจเลือดคนไข้มันมีเนื้อหาประมาณไหนล่ะครับ
จริงๆเราก็ก่อนที่เราจะให้ความรู้เขาเนี่ยเราก็ถามเขาก่อนได้เลยครับว่าเขารู้อะไรมาบ้างเขารู้แค่ไหนเขารู้อย่างไรไปการถามเขาก่อนว่าเขารู้อะไรเช่นเราก็อาจจะถามไปเลยว่าเอ๊ะ คนไข้รู้เรื่อง HIV อย่างไรเล่าเท่าที่เข้าใจก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถูกผิดไม่ว่ากันเรา
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะต้องเล่าหนึ่งว่า HIV คืออะไร เกิดจากอะไรติดยังไงแล้วมันส่งผลต่อร่างกายอย่างไรทำให้ภูมิต้านทานต่ำแล้วติดเชื้อฉวยโอกาสหรือ opportunistic infection อย่างไรเราก็พูดคร่าวๆนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยพูดต่อว่าการติดเชื้อติดมาจากทางไหนได้บ้างซึ่งมันจะ ต่อเนื่องไปต่อกับการเราซักประวัติเพิ่มเติมด้วยนะฮะ เช่นการติดเชื้อเรารู้ว่า1มาได้3ทางใช่ไหมฮะอาจารย์โอ1จากเพศสัมพันธ์
อืม ครับ
อันที่2คือจากเลือด
ครับ
และ3คือจากมารดาสู่ทารกนะครับหรือจากแม่สู่ลูกเราก็จะพบว่า หลังจากเนี้ยพอเราให้ข้อมูลเสร็จเราก็สามารถถามได้ต่อว่า ให้ตัวคนไข้ทำประเมินการความเสี่ยงหรือ risk stratification
อ๋อประเมินตัวเองเลย
ใช่เราก็ถามได้เลยว่าวิคุณมีเพศสัมพันธ์เปลี่ยนคู่นอนไหมมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยไหม
อืม อืม
หรือมีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันไหมที่อาจจะหรือการรับเลือด
อืม
นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้โอกาสที่จะติดเชื้อ HIV จากการรับเลือดนี้จันโอรู้อยู่แล้วว่ายากมากๆเพราะว่าคลังเลือดเขาตรวจละเอียดมาก แต่ถ้าเป็นในอดีตสมัยที่ยังไม่รู้เรื่อง HIV ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เรียกว่าแทบจะเป็นศูนย์แล้วนะครับ
อยากให้ทุกคนสังเกตดูนะครับข้อมูลที่เรากำลังถามอยู่ตรงนี้เป็นข้อมูลในทางการแพทย์ถือว่าสำคัญเนาะแต่ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไข้นะครับก็คนไข้มีโอกาสตามจริงคนไข้มีโอกาสที่จะบอกกับเราเนาะหรือตามจริงเขาอาจจะเลือกที่จะไม่บอกกับเราก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเราเรียกว่าเซนซิทีฟ
ครับเป็นข้อ
มากๆเลยเนาะ
จริงครับ
ครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเผื่อใจว่าบางทีเราครั้งแรกเราอาจจะไม่ได้คำตอบทั้งหมด
อ่า
นะครับแต่ว่า การถามเราอาจจะมีการพูด ไปตรงๆว่าเราจะขออนุญาตสอบถาม
อะฮะ
ในประวัติตรงส่วนนี้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นประวัติบางอย่างที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ
เป็นส่วนตัว
เป็นส่วนตัว
ครับ
ถ้าเกิดคนไข้ โอเคที่จะตอบนะครับก็โอเคแต่ถ้าเกิดอันไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่สะดวกใจที่จะตอบไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปบังคับเขาไม่ต้องไปกดดันเขานะครับทำแบบนี้บรรยากาศจะรีแลกซ์ขึ้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ อืมครับนอกจากการซักประวัติเพิ่มเติมตามจริงซักประวัติเหมือนเราต้องการอยากรู้ความเสี่ยงเนาะแล้วก็เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ HIV เพิ่มเติม
ครับ
ในอนาคตครับนอกจากประวัติตรงเนี้ยเรามีคำแนะนำอื่นๆให้กับคนไข้ก่อนที่เราจะขอตรวจเลือดบ้างไหมครับ
สำคัญที่สุดเลยครับ
อือฮึ
เนื่องจากเราจะตรวจเลือดเพื่อดูว่าเป็น HIV หรือไม่งั้นเราต้องแจ้งเขาว่าการตรวจคืออะไรครับอาจารย์
อือฮึ อืม เอ๊ะปกติเวลาคุณหมอสั่งตรวจเนี่ยครับเราตรวจแอนติบอดีต่อ HIV ครับเวลาเราออเดอร์คำสั่งการรักษาธรรมดาครับมันตรวจ test เดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอาจารย์โอ
อ๋อเหรอครับปกติออเดอร์ test เดียวก็คือปกติเวลาทางห้องปฏิบัติไปตรวจมากกว่านั้น
ใช่ครับจริงๆแล้วทางหลังบ้านหรือว่าทางห้องปฏิบัติการเนี่ยเมื่อได้คำสั่งว่าแพทย์สั่งส่งตรวจ anti HIV เนี่ย
ครับ
เราจะใช้ ชุดทดสอบ
อือฮึอือ
ที่ต่างชนิดกัน
อือฮึ
3ชนิดด้วยกัน
ครับ
โดยที่เขาเรียกว่าเป็น generation หรือเป็นรุ่น
อะฮะ
ปัจจุบันนี้มีถึง generation ที่4นะครับ
ครับ
หลักการก็คือเราก็จะเอา generation ที่ไวที่สุดคือ generation ที่4หรือในโรงพยาบาลนี้มีตรงไหนที่ไวที่สุดเอามาตรวจเป็น
อืม อือฮึ
test แรกเพื่อคัดกรอง
อา เอาอันไวที่สุดก่อนเลยคือต้องถ้ามีเชื้อนี่ได้แน่ๆ
เอาอันไวที่สุดก่อน ใช่ซึ่งเมื่อเกิดผลเป็นบวกขึ้นมาเราใช้อีก2
ครับ ครับ
test ซึ่งอาจจะไม่ต้องมีความไวเท่ากับ
อืม
test แรกแต่ความจำเพาะต้องดีมาก
อา อ๋ออันแรกเป็น sensitivity ของ test แต่อันนี้ test ที่2 test ที่3เราพูดถึงความจำเพาะก็คือ specificity ของ test นั้นก็คือต้องจำเพาะต่อเชื้อ HIV มากๆนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าอีก2 test ก็ให้ผลยืนยันว่าเป็นบวกเหมือนกัน3บวกเราก็บอกว่าเป็นผลตรวจ
อา อือฮึ
HIV เป็น
อ๋อถ้ามันสอดคล้องกันไปด้วยกันอ๋อครับ
ถูกต้องครับ ในทางเดียวกันถ้าผลตรวจทั้งหมดเป็นลบทั้ง3
อืม
test เราก็สามารถออกผลว่า
อือฮึ
anti HIV เป็นผลลบหรือ negative
อาอ๋อแล้วในกรณีถ้ามันไม่ไปด้วยกันครับอย่างเช่นแบบอันหนึ่งเป็นบวกอันที่2ที่3เป็นลบเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยเราแปลผลยังไงเหรอครับ
อันนี้เราก็จะถือว่าแปลผลไม่ได้หรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า inconclusive มันไม่เอกฉันท์นะครับ
อาๆๆครับๆแล้วปกติแล้วถ้าเราเจอแบบ inconclusive หรือแปลผลไม่ได้นี่เราทำยังไงกันล่ะครับ
อันดับแรกเลยนี่สำคัญมากครับ
อือฮึ
มันเป็นไม่ได้2อย่างครับอาจารย์โอ
ครับ
อันที่1ก็คือพอเราไปดูที่ผล test เนี่ยเราอาจจะพบว่าเช่น1
อือฮึ
test ที่ไวที่สุด
อือฮึ
ยืนยันว่าบวก
อะฮะ
แต่อีก2 test เนี่ย ไม่ไวพอเลยไม่
ครับ
อาจจะเป็นว่าคนไข้เพิ่งเริ่มติดเชื้อฮะ
อา
เป็ early infection นะครับ
เรียกว่าอยู่ในช่วงเพิ่งได้รับเชื้อมาหรือว่าแบบช่วง window period อะไรอย่างงี้ไหมครับคุณ
อันนี้อาจจะเลยคือ window period ขึ้นกับ test ครับหมายความว่าสมมุติว่า
อะฮะ
test ที่1เนี่ยหลังจากวันที่รับเชื้อไปแล้ว2สัปดาห์แล้วผลค่อยบวก
อา
window period จะอยู่ใน2สัปดาห์
ครับ
สมมุติอีก2ชุดทดสอบเนี่ย
อะฮะ
มันไม่ไวขนาดนั้นมันอาจจะไวที่3สัปดาห์ window period ของอีก2 test มันอาจจะอยู่ที่3 สัปดาห์
3 สัปดาห์
นี้ประเด็นคือเราบอกว่าการบวกจะต้องบวกทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเขาเพิ่งรับเชื้อได้2สัปดาห์ test แรกที่ไวที่สุดอาจจะบวกอีก 2 test
อาแล้วอีก 2 test ก็คือลบๆติดเชื้อนะ
ใช่แต่จริงๆคนนี้ เป็นติดเชื้อเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอแบบนี้เราเรียกว่าเราสงสัยเป็น acute HIV infection
Acute มากๆเลยก็คือเพิ่งติดมาเลย
ใช่ครับ ใช่หรือบางทีสมัยก่อนถ้าไปอ่านในตำราจะบอกว่าเป็น acute retroviral syndrome
ครับ อาๆเคยได้ยินครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอภาวะนี้เนี่ยเราทำได้2อย่างครับอาจารย์โอหนึ่งคือเราอาจจะนัดอีก2สัปดาห์เพื่อมาเจาะซ้ำเพราะว่าเราก็จะทำให้
ครับ อะฮะ ครับ
window period มันหมดไป
ครับ
เพราะว่าอีก2 test ภูมิก็น่าจะตรวจได้นะ
ครับ
หรืออีกวิธีหนึ่งคือเราเปลี่ยนเทคนิคการตรวจครับเราอาจจะตรวจเป็นการตรวจพวกสารอนุชีวภาพหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Nucleic Amplification Test หรือ NAT Test
อ๋อ NAT NAT test เนี่ยนะครับ
ถูกต้องครับอันนี้ก็คือเป็นการตรวจดูสารพันธุกรรมของเชื้อเลยซึ่ง
อืม
มันขึ้นตั้งแต่ในช่วง10วันแรกเพราะฉะนั้นยังไงก็
น่าจะชัวร์กว่า
ถ้าเกิดตรวจวิธีนี้บวกก็สามารถยืนยันการวินิจฉัยได้เลยครับ
อ๋อ เอ๊ะมันมีโอกาสบ้างหรือเปล่าครับที่มันจะเป็นผลบวกปลอม
มีครับอาจารย์โอ
เออ
ส่วนใหญ่เราจะเจอในผู้ป่วยที่อาจจะมีโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าเป็นโรคมะเร็งหรือในผู้สูงอายุบางกลุ่มที่มันอาจจะมีภูมิต้านทานที่มันอาจจะมาคล้ายๆว่ามาเกิดปฏิกิริยาข้ามมาทำให้ชุดทดสอบมันบวกแต่พวกนี้เวลาเราไปดูจริงๆมันจะบวกไม่เยอะครับมันจะบวกแบบ
ครับ อาๆ อ๋อ
น้อยๆ
มันอ๋อเข้าใจได้ครับเอ๊ะมันจะไม่ค่อยมีเรื่องเกี่ยวกับการเจาะเลือดสลับคนสลับหลอดทดลองอะไรอย่างงี้กันมีพอเคยเจอบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่เรื่องนี้ถามว่ามีโอกาสเป็นไหมมีได้ถ้าเรายังสงสัยจริงๆเรา repeat เราตรวจซ้ำได้เลยครับอาจารย์
อืม ในกรณีที่เราแบบซักประวัติคนไข้แล้วแบบโอ้โฮไม่มีความเสี่ยงอะไรแล้วอยู่ดีบังเอิญเจอ positive test มันอาจจะเป็นแบบอาจจะเกิดจากการเจาะเลือดแล้วสลับคนสลับหลอดทดลองอย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าพอเจอผลที่เป็นผลที่สรุปไม่ได้เนี่ย
อะฮะ ครับ
เราทำได้2อย่างอย่างที่เรียนไปคือ1 เราทำการตรวจซ้ำ
อะฮะ ครับ
โดยอาจจะนัดอีกสัก2สัปดาห์มาตรวจหรืออาจจะเปลี่ยนวิธีการตรวจเลยเราใช้จากเดิมที่เราตรวจดูแอนติบอดี
อะฮะครับ ครับ
เราตรวจเป็นการดูสารอนุชีวภาพ
อา
PCR
NAT test นั่นเองอ๋อครับอาจารย์หนึ่งลองยกอยากให้ยกตัวอย่างไอ้เมื่อกี้เราบอกว่ามี test ทั้งหมด3 test มี generation หลายๆอัน
ครับ
มาครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบมี test อะไรบ้างอย่างเช่นแบบเราตรวจ HIV ไหมเราตรวจ PCR หรือเราตรวจ antigen testing อะไรยังไงบ้างอะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย Generation เนี่ยถ้าสำหรับนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะจับแค่ generation ที่ 3 กับ 4 ครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์ก็จะบอกว่า
อา
HIV ต้องตรวจถึง 6 เดือนเนี่ย window เรียนยาวมากเพราะว่า
อืมๆ
ในอดีตมันตรวจแต่ IgG ครับอาจารย์
อ๋อ Immunoglobulin G
ซึ่งเขาบอกว่าจะขึ้นเนี่ยเกือบ
ครับ
3-6 เดือน
โอ้นานมาก
ทีนี้พอ test ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ generation ที่ 3 เนี่ยเพิ่ม
ครับ
IgM แล้วเทคนิคทำเป็น ELISA
อา
หมายความว่าเทคนิคมันจะไวขึ้นมันก็เลยตกอยู่ที่
ครับ
3 สัปดาห์ ทีนี้ generation ที่ 4 เนี่ยเราตรวจแอนติเจนไปเพิ่มด้วยซึ่งแอนติเจนเนี่ย
อืม HIV antigen
ขึ้นตั้งแต่ประมาณ 2 สัปดาห์
ครับอา
อย่างที่อาจารย์โอบอกเมื่อกี้ครับที่บอกว่าถ้าเพิ่งเป็น 2 อาทิตย์อย่างเงี้ยสมมติเพิ่งไปรับเชื้อมาสัก
ครับ
2 อาทิตย์เนี่ย
อะฮะ
อาจจะเป็นว่า generation ที่ 4 เนี่ยให้ผลบวก
ครับ
แต่เราอาจจะบอกไม่ได้ว่าบวกเพราะแอนติเจนบวกหรือแอนติบอดีบวก
ครับ
แต่บางยี่ห้อเนี่ยสามารถทำแยกได้เลยนะครับดูว่าไอ้ที่บวกเนี่ยบวกแอนติเจนหรือบวกแอนติบอดีอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราทำแบบนี้ได้เราก็อาจจะพอบอก แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย เพื่อความตัดความยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยทำแบบที่เราบอกดีกว่าครับนัดมาตรวจอีก
ครับ
2 สัปดาห์นึงเปลี่ยนเป็นตรวจอนุชีวภาพไปครับ
อ๋อแต่ตามจริงไอ้3ชุดการตรวจที่เราเลือกก็ขึ้นอยู่กับห้องปฏิบัติการของแต่ละโรงพยาบาล
ถูกต้องครับ
นะครับเราลองรับหลักการไปดูนะครับ test ที่1ก็คือ test ที่มีความไวสูงสุดนะครับ test ที่2ที่3จะเป็น test ที่มีความจำเพาะสูงนะครับก็ลองถ้าใครลองไปปฏิบัติงานที่ไหนลองไปสอบถามห้องปฏิบัติการหรือของแต่ละโรงพยาบาลได้นะว่าใช้ test อะไรกันบ้างนะครับถ้าเพื่อจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่าครับว่าการให้คำแนะนำคนไข้แบบ pre-test counseling นะครับจริงๆเราทำกันแบบไหนครับเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์สุประโชคเกิดลาภนะครับเป็นคุณหมอโรคติดเชื้อนะครับไม่ทราบว่า คนไข้ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสรันนาบางพลีครับ
ครับคุณสรัญ ณ บางพลีนะครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
ครับ วันนี้นะครับผมจะ มาทำการ พูดคุยนะครับก่อนที่จะขอความยินยอมในการตรวจเรื่อง HIV นะครับ นี้ก็จะมีคำถามสั้นๆนิดนึงนะครับ ผมอยากถามนิดนึงว่าคุณสรันทำไมถึงตัดสินใจจะมาขอตรวจ HIV วันนี้ครับ
พอดีเพิ่งเลิกกับแฟนครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าแฟนมีคนอื่นครับ ก็เลยกังวลนิดนึงครับ แล้วเพิ่งดู YouTube มาด้วยครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง HIV ครับผม
เราก็เลยกังวลว่าเอ๊ะเรามีโอกาสจะมีการรับเชื้อมาได้ด้วยหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเข้าใจคุณสรันแล้วครับ ทีนี้ ผมขออนุญาตถามนิดนึงแล้วตัวคุณสรันเองเห็นว่ามีการดูข้อมูลมาด้วยจากใน YouTube เนี่ยคุณสรันรู้จักหรือเข้าใจเรื่อง HIV ยังไงบ้างครับลองเล่าให้หมอสั้นๆเท่าที่เราพอเข้าใจก็ได้ครับ
ประมาณว่ามันทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงครับ แล้วก็ ติดได้จากทางเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็เป็น เข้าใจได้ค่อนข้างถูกต้องแล้วนะครับนี่หมอขออนุญาตให้ความรู้เรื่อง HIV เพิ่มเติมจากที่คุณสรันเข้าใจไปด้วยนะครับ HIV ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ก็มีการติดเข้าในร่างกายของคนเรานะครับ เมื่อติดเข้าไปในช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่มีอาการแสดงอะไรนะครับก็คนที่ติดเชื้อก็จะดูเป็นปกติดีแต่เขาสามารถแพร่กระจายเชื้อได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปก็จะทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายเราเนี่ยต่ำลง ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีอาการแสดงต่างๆซึ่งเกิดจากการติดเชื้อฉวยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสบางชนิดหรือว่าอาจจะเป็นเชื้อราซึ่งปกติคนที่แข็งแรงจะไม่ติดนะครับ ทีนี้การติดเชื้ออย่างที่คุณสรันเข้าใจว่า HIV สามารถติดได้3ทางนะครับทางที่1คือการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันเช่นไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยนะครับ อันที่2คือการมีใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะครับเช่นอาจจะมีการใช้ยาเสพติดแล้วแชร์เข็มร่วมกันนะครับ กับอันที่3คือเป็นการติดจากแม่สู่ลูกนะครับเช่นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ติด HIV นะครับ และไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมสามารถส่งผ่านเชื้อมาทางรกให้กับทารกแรกเกิดได้นะครับ โอเคทีนี้นะครับ ตัวเรื่อง HIV เนี่ยก็ข้อมูลเบื้องต้นเป็นเช่นนี้ นะครับ นี่ผมขออนุญาตถามประวัติเพิ่มเติมเรื่องความเสี่ยงที่คุณสรันอาจจะได้รับมาด้วยนะครับ ก็ถ้าอันไหนเล่าได้ก็เล่าเลยนะครับเพราะว่าบางประเด็นอาจจะมีคำถามที่ค่อนข้าง เป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับแต่ก็เพื่อประกอบของการตรวจแล้วก็การวินิจฉัยด้วยนะครับแต่ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจก็คุณสรันจะไม่ตอบก็ หมอไม่เป็นไรนะครับหมอเข้าใจนะครับ นี่ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้เคยมีให้บริจาคเลือดได้ไหมครับ
มีครับผม
มีบริจาคเลือดนะครับบริจาคเลือดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับผม
เดือนพฤศจิกที่ผ่านมาครับ
เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โอเคแต่ว่าครั้งอันนั้นคือครั้งล่าสุดก็ยังไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
ครับโอเคทีนี้ เพศสัมพันธ์ที่มีเนี่ยมีครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ
ประมาณเดือนที่แล้วครับ
ประมาณเดือนที่แล้วนะครับมีกับใครครับ
กับแฟนครับ
กับแฟนคนที่เพิ่งเลิกไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับแฟนนี่เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับ
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชายนะครับขออนุญาตถามคุณสรันนิดนึงว่า แล้วก่อนหน้านี้เองเนี่ยเรามีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนอกเหนือไปจากแฟนเราด้วยไหมครับ
ก็ มีบ้างครับ
มีบ้างนะครับ คุณสรันได้ป้องกันทุกครั้งไหมครับใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งไหมครับ
ถ้ามีสติก็ใช้นะครับเท่าที่จำได้
อันนี้ ขออนุญาตถามนิดนึงที่ว่ามีสติไม่มีสตินี่คือเหตุการณ์มันเป็นยังไงพอเล่าได้ไหมครับ
แบบปาร์ตี้อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็อาจจะแบบ มึนเมา
มีความมึนเมาหรือบางทีอาจจะไปเจอคนอื่น
ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะมีอะไรกันแต่ว่าก็ไม่ได้ติดต่อกันเหมือนกับเป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างนั้น
ครับผม
ครับโอเคเข้าใจครับโอเคนี้เรื่องยาเสพติดนะครับขออนุญาตถามนิดนึงว่าคุณสรันมีใช้ด้วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มียาเสพติดนะครับโอเคครับ นะครับก็ หมอขออนุญาตอธิบายเรื่องการตรวจนิดนึงนะครับการตรวจเนี่ย เราจะทำการตรวจโดยการเจาะเลือดนะครับโดยที่เอาเลือดไปตรวจดูภูมิต้านทานต่อเชื้อ HIV ว่า คุณมีภูมิต้านทานต่อเชื้อนี้ไหมนะครับโดยที่เราจะทำการตรวจทั้งหมดเนี่ย3ชุดการตรวจ3ชุดทดสอบ นะครับ กรณีที่ ทั้ง3ชุดทดสอบผลเป็นบวกทั้งหมดนะครับเราจะให้ผลการตรวจว่าเป็นผลบวกหรือผล positive นะครับ กรณีที่ถ้าชุดทดสอบทั้ง3ชุดให้ผลเป็นลบ เราก็จะบอกว่าผลการตรวจ HIV เป็นลบหรือเป็น negative นะครับ กรณีถ้า ผลตรวจเกิดการไม่สอดคล้องกันอย่างเช่น ผลบวก ในชุดทดสอบ2ชุดแต่ชุดสุดท้ายผลเป็นลบ อย่างนี้เป็นต้นเราจะถือว่า ผลของการตรวจ HIV เป็นสรุปผลไม่ได้นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า inconclusive นะครับ กรณีที่เกิดผลแบบนี้เป็นได้2อย่างนะครับอาจจะเป็นจาก 1. คุณเพิ่งรับเชื้อ HIV มาจนร่างกายยังไม่สร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อ HIV ได้ หรืออันที่2อาจจะเป็นผลบวกลวงซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ ในกรณีนี้ เราอาจจะทำการนัดตรวจซ้ำในอีก2สัปดาห์ ไม่ทราบว่าคุณสรันมีตรงไหนที่ยังสงสัยหรืออยากถามผมเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นผมจะขออนุญาตให้คุณสรันขอเซ็นความยินยอมนะครับในการตรวจตัว HIV ด้วยนะครับขออนุญาตให้เซ็นตรงนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ยังไงเดี๋ยวหลังจากที่ผลเลือดออกแล้วเดี๋ยว เรามาฟังผลกันอีกทีนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณสรันไปที่ ห้องเจาะเลือดต่อนะครับโอเคนะครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Pre-Test Counseling นะครับ
ตามจริงดูผมนั่งฟังแล้วก็ดูน่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับสำหรับคนไข้เราก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตามจริงปกติคนไข้เขามาแล้ว เขาจะพูดอะไรกับคุณหมอบ้างนะบางคนแบบอาจจะเตรียมใจมาแล้วจากบ้านโอเคเรารับได้ประมาณนึงแต่ว่าบางคนก็คือแบบอาจจะไม่ได้เตรียมใจมาเลยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบอย่างเช่นแบบก่อนมาผ่าตัดแล้วเราแบบไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนแล้วคุณหมอมาขอ pre-test counseling นี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
ครับหลายคนก็ประสบการณ์เขาก็กังวลเลยนะครับจริงๆแค่มาผ่าไส้ติ่ง
อืม เออเออ
ปรากฏว่ามาถามเรื่อง การขอตรวจ HIV แล้วเขาก็ทำตามที่เราได้แนะนำไปก็ถามความเสี่ยงถาม
เออ คุณหมอก็ซักประวัติลึกๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่เริ่มไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่ากังวลเหมือนกัน
อ่า ครับได้ครับ